ยิ้มคือยิ้มแท้ไม่แม่นละบ่
เอามาลุ้นรางวัลนำกันเนาะค่ะ
เอาลุ้นน้ำกันท่านผู้ชม
เลขท้ายสองตัวกำลังจะออกเลยค่ะ
ครับ
ยายโชคยายเก่ง
ศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าท่านผู้ชมศูนย์เก้าโอ้
โอ้
รถของเราอีหลี
โอ้
ศูนย์เก้า
เอ้
ศูนย์เก้า
ยเห็นปะ
โอ้
เจ้าเนี่ย
โอ้
บริ
ไปซื้อศูนย์หา
เจ้าก็ได้บ่เท่า
ศูนย์เก้า
อ๋อกับพี่เจ้าได้ทีเดียวกันนั่นแหละคนละครึ่ง
ศูนย์เก้า
เจ้าไปเจ้า
ได้ศูนย์
เจ้า
เออเออ
เก้าโอ้
เจ้าโอ้
ย
เออเออโอ้ถูกกัน
เอา
เฮ้ย
แล้วเนาะค่ะ เลขล่าง
ป๋า
ก็บอกแล้วไงคะศูนย์กับเก้าศูนย์กับเก้า
ศูนย์
ศูนย์เก้า
โอ้
เก้าโอ้
เจลอตเตอรี่
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่าไงคะ
จากนครพนมก็
ปังค่ะเห็นไหมบ
ศูนย์เก้า
เออ
อกว่า
เก้าศูนย์เกา
ศูนย์น่ะอยู่หลัก้สิบค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
แต่ราคา
ของบ่าวเท่าก็
โอเค
เก้าศูนย์
เรารอลุ้นโอ้ยคนคิว
โอ้
เอา
ท่านผู้ชมของบ่าวเท่า
เจ้าเสื้อบ่
เก้าศูนย์นะครับเนาะ
เจ้าเอาใครก็ซื้อ
ค่ะ
ปู
จะซื้อคือกัน
ผ้าไปเอาลูกแก้วพี่น้อง
แต่ว่าเจ้า
โอ้ขับปูผ้าไปเอาลูกแก้ว
ได้อีกแล้ว ป๋าข้ามโคนนี่ดีรถ
เอา
ข้าม
ค่ะ
เจ้ามันมาสู่ตัวเดียว
คูณค่ะ รถย้ายสงรถรถย้าย
เออ
งือดีใจกับเจลอตเตอรี่กับบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับผม
แตกตรงๆมาลุ้นกันว่าเงินล้านจะแตกไหมงวดนี้เนาะค่ะ
เก้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชม โอ้พี่น้องครับรอลุ้น
ค่ะ
ได้หมื่น
มารอรอค่ะ
รอลุ้น นะครับพี่น้องรอลุ้น
รอนะคะ
กับรางวัลที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอ้
เจ้าเข้าใจ
มันเลย
ค่ะ
ปะ
มันเลยสัตว์
อืมนั่นละ
เจ๊ลอตเตอรี่
ซอกโอ้ซอกเลย
ค่ะ
ลอตเตอรี่ผมได้กี่ใบไม่รู้นะเนี่ย
สงได้หลายอยู่
เริ่มเลยบ่าวเท่าก็ได้ลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
ลอตเตอรี่ โอ้ครับศูนย์
ได้หลายอยู่
โอ้
เออมา
เก้า
ค่ะ
โซ่เลยมาโซ่เลย
นะครับศูนย์เก้า
ดีใจน้ำเนาะค่ะ
ศูนย์เก้า
เจลอตเตอรี่
ครับดีใจ
ผมบักเจ้าจะพูดเขา
แสนแตกเนาะค่ะ บ่าวเฒ่า
ไปเห็นซิโต
นะครับดีใจกับเอฟ
ไม่แน่อาจจะเงินล้านแตกเด้
ผู้ชมนะครับเนาะ
อืม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมารอลุ้นรางวัลที่หนึ่งอีกเนาะค่ะ
โอ้ยเสีย น้ำไปเบิ่งแล้ว ไอ้สิบโตสิบโตไปเบิ่ง
ลูกแก้วคนว่าขาดอยู่สิ่งหนึ่งเพราะว่าบ่าวเถาว่า
ค่ะ
เลข
ลูกแก้ว
เลขอันพอ
ลูกบักไง
มันเป็น มันเป็นศูนย์
บ่าวเถาเล่นว่า
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ศูนย์ครับผมบ่าวเถาเรียกว่าศูนย์ผู้เฒ่า
ได้ยังตัว
ละ
สิบโต
ที่สำคัญที่บ่าวเฒ่าย้ำจำได้ปะ
กับพี่มาให้พี่ซื้อได้คนละห้าตัว
ค่ะ
บ่าวเฒ่าว่าหลังจากฝันมาแล้วผู้เฒ่า
เออคนละ
บ้านสว่างสวัยผู้เฒ่าอุ้มลูกแก้วน่ะ
โอ้
เก้าศูนย์เอาท่านผู้ชม
ค่ะ บ่าวเฒ่ากำลังดีใจเนาะค่ะ
รอรุ้นรอรุ้น โอ้ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็ได้นะพี่น้องนะครับพ่อบ่าวเฒ่าไป
ค่ะ โอ้ เจลอตเตอรี่แสนแตกแล้วโอ้
แสนแปดเจเจลอตเตอรี่ได้แสนแปด
ค่ะ
เออ
รอรางวัลที่หนึ่งอีกเนาะค่ะ
เออข้างล่างเจลอตเตอรี่ได้แสนแปด
เลขแม่นครพนมมาคักเถอะวะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อนี่อันอัน
บ่าวเฒ่ามาเห็นบ่ศูนย์
เมื่อนี่แกตลี่มันจียาง
เด่นศูนย์มา
เด่นศูนย์ด้วย
ตูแนวได้ค่ะเด้อ
ครับ
เอา
อีกอย่างเนาะ
รางวัลที่หนึ่งใกล้จะมาแล้ว มาลุ้นเนาะค่ะว่า บ่าวเฒ่าจะล้านแตกหรือเปล่าเนาะค่ะ แสนแตกไปแล้วเนาะค่ะศูนย์เก้าแสนแตกไปแล้ว เอา
จะฟังน้ำกัน
เบิ่งน้ำกันค่ะ
ที่สามนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ประจำหลักพันนะคะ เอ่อไม่สามารถเปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลหมายเลข
เป็นหยังล่ะบัดนี้
เอาเจลอตเตอรี่ก็อยู่บ่ได้แล้ว
ได้
อ่าหน้าที่รุ่น
มันเป็นสบัด
อีแม่เป้งก็ได้
นะครับท่านผู้ชม
พิจารณา
เป้งก็ได้
หน้าที่รุ่นน้ำกัน
อีเป้งก็ได้มันว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ได้ไอ้เป้งก็ได้บอกร้อนนั่น
เออมันเอา
รางวัลนะคะหากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้อง
เอาเจลอตเตอรี่ทุรุ่นทุร่ายแล้ว
หรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัล
อยู่ไม่เป็นแล้ว
รอรอฟังท่านผู้ชมรอฟัง
ไม่ได้ให้เป็นดุลยพินิจของท่านประธาน
ค่ะ
รอลุ้น
แน่
กรรมการเป็นเด็ดขาดค่ะ
น้ำกันนะครับเนาะเป็นยังไงเนาะครับเอฟ
คลื่นน้องคลื่น
ซี ล่างศูนย์เก้านะครับผม
ท่านประธานก็
อู้ความฝันสาธุขนคิงลูกผู้เฒ่านะครับเนาะเพิ่นว่าอยู่บ้านขาดอยู่อย่างหนึ่งเพิ่นพาไปเอาลูกแก้ว
ท่านประธานก็ได้
อ่าคนกำลังเฮวเลยเนาะค่ะ
พี่น้อง แล้วก็มาฝันย้ำเพิ่นอุ้มลูกแก้ว
เที่ยวจะมันขาดเลยกัน
เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับท่านผู้ชม
นะคะ
พร้อมแล้ว
เอา
ขณะนี้เจ้าหน้าที่พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
รอลุ้น
เอา
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอา ครับ
จ้าไปบัง
เลขที่ออก
เบิ่งแต่ทางขาหลังมันตัวนั้น
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองห้า
สอง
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 สองเจ็ดสอง
โอ้ย
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองท่านผู้ชม
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ด
อุ้ย
โอ
สอง
เอาเจ็ด
้
หนึ่งสองห้า
งวดวันที่หนึ่ง
มันก็สองหนึ่งสอง
ค่ะ
สองเจ็ดสองเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง
ครับก็ถือว่า
กะ
สอง
นะ
เอ้า เจลอตเตอรี่
ห้า
อึ้งเลย
โดยที่
อาปากเวละ
ค่ะ เอากะสร้างเนาะค่ะ ได้ตารางเก่า
ล่างเข้ามาอยู่
มีมี
ค่ะ
นะครับเนาะ
แต่สองมันมีศูนย์จักตัว
ชุดล่างมาอยู่ท่าน
เออ
ค่ะมาแต่ชุดล่างเนาะค่ะ
ผู้ชม ครับผม
ห้าสองเจ็ด
สองเจ็ดสอง
เกือบเบิ้ลเนาะค่ะ
สองเจ็ดสอง
หนึ่งสองห้า
อ
สืองเจ็ดสอง
ม เอา
โอ้อยู่ในชุดของบ่าวเถาหมดเลย
บอลของข้าพวกเราเก้าสองแปดสอง
อยู่ในชุดอ่าท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่บ่าวเถาฝันเลยครับ
เอา
อืมมันจะจับเจ็ดเจ็ดห้ามก็ไป
งู งูศูนย์
ค่ะ
โอแมนค่ะศูนย์เก้า
โอ้ยซื้อสองแปดสองเก้าเนาะบนเนาะ
ศูนย์เก่าเนาะโอ้เป็นเน้นสองเก่าของบ่าวเถาได้หนึ่งเก่าสองแต่ว่าเป็นหยังชุดล่างศูนย์เก่าคือวัด
ค่ะ
ปังแล้ว
ปังปังจากนครพนมกับ
ค่ะ
โอเคโอเคเลยค่ะ
ปัง เอาเพิ่นมาปังได้เลขทะเบียนเจเพิ่นกัน
ทั้งทั้งมันเข่ากับอัน
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถค่ะ
แล้วก็มาจาก
แล้วเขาเขาก็เด่นศูนย์พอดีเลขออกจากมันยังไม่แรกเขาก็บอกเลยมันว่าล่ะเฮา
นครพนม แต่ว่าของของบ่าวเฒ่าแต่ผู้ฝันผู้เฒ่า
ค่ะ
ไปเชิญเล็กนะวะ
โอ้
ผ้าเปียว
แม่แม่ลูกแก้วกับศูนย์แล้วเนาะ
ลูกแก้ว
เอ้า
เอา
ลุงบ่ได้บ่ได้บ่นนำบ่
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เจ็ดสองบ่
เออเจ็ดสองไหม
สองเจ็ดสองมันเป็นตัว
เออ
เออ
มักครับเจ็ดสองก็
โอ้
เจ็ดสองไม่ได้บนล่างบ่บ้า
คือ
เพราะว่า
เจ็ดสองบไดลุก
บ่าวเฒ่าเพิ่นหนักเก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเพิ่นหนักตัวนี้ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ
พี่น้องนะครับเนาะ
ถือเลขแล้วจนส่งขี้ เอาไปชมกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชม
โอ้ติดไว้แล้วบ่
ติดไปแล้ว
โอ้
นี่งวดที่ผ่านมา
ค่ะ
เก้าศูนย์สามงวดนี่นี่ครับตัวเน้นเลยเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมตัวเน้นคือเก้าศูนย์อ่ะเดี๋ยวครับผม
เอา
นี่ครับเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมบ่าวเถาวิ่งวิ่งศูนย์รองเก้านะครับโอ้เป็นเจ็ดสองนะครับเนาะครับมาศูนย์เก้า ศูนย์เก้าล่างนะครับท่านผู้ชม
เต็มเต็ม ค่ะ
ความฝันก็ถือว่าแม่นนะครับพี่น้องเนาะกับงวดที่ผ่านมามาสามตัวงวดนี้ก็ตีได้อยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีงูมีเด็กน้อยสองคนแต่ว่าบ่าวเฒ่าเป็นมักเก้าสองนะครับผม
ถ้าจับถ้าจับอยู่ในชุดนี้กับเข่าคือกันเนาะค่ะเจ็ดสอง
แมนเพราะว่าบ่าวเฒ่าว่าจับเอานี่นี่เลย
ค่ะ จับในในหาตัวนี้
กับเอาในชุดหกตัวนี้เลยเนาะครับผมนี่ครับเก้าศูนย์ตรงๆพี่น้อง
หกตัวนี้ ค่ะ ดีใจกับเจลอตเตอรี่เนาะค่ะ ได้เท่าไหร่คะเจลอตเตอรี่
โอ้ยเกิดพ่อได้ซื้อขนมมันลา
เจ๊ลอตเตอรี่ได้สามสิบตัว
แสนแตกใช่ไหม
แต่แต่พ่อได้ซื้อขนม
ค่ะ อืม เอาหวดหน้าตามกันไหมเนาะค่ะ แนวทางของเจลอตเตอรี่ แม่นเด้อค่ะ ของบ่าวเฒ่าเพิ่นกับแม่นคือกันตอนนี้เพิ่นก็ไปเอาลอตเตอรี่มาเบิ่งอยู่เนาะค่ะ ว่าจะได้จักใบเนาะค่ะท่านผู้ชม รอถ้าเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นไปเอาลอตเตอรี่อยู่ เอาอยู่แก่ใดขึ้นนั่นออกมาแท้
ไอ้ท่านผู้ชมหาบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวเฒ่าไปหาลอตเตอรี่กับบ่หลายใบเนาะครับผม
ได้จักใบลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ได้สองใบ
บ่ได้สองใบ หาบ่ได้
<laughs> ลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม บ่าวถามว่าได้สองใบ
ได้อยู่ได้บ่หลายเนาะครับผมได้อยู่สองใบ
โอ้
ส่วนมากจะเป็นหาศูนย์เป็น
ค่ะ
ศูนย์สองนะครับเนาะเป็นศูนย์สองเป็นเก้าหานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าดีใจกับผู้ถูกรางวัลเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับกับดีกับเก้าศูนย์เป็นมาเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะก็ดีใจกับบ่าวเฒ่าเนาะค่ะเพิ่นได้ลอตเตอรี่สองใบเนาะค่ะเพิ่นว่า
สองตัวโอ้พี่น้องอากาศร้อน เนาะครับผม อากาศร้อน
เพิ่นไปนักหาศูนย์ได้หาศูนย์หลายเทิงหาบ่ได้นำ
ครับ เจลอตเตอรี่จากนครพนม
เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาท่านใดที่ได้แม่หมูก็ดีใจนำเนาะค่ะท่านใดที่ยังบ่ได้เฮาก็มาติดตามกันใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่หมูจะตามให้อีกรอบหนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมอัปเดตลงให้เรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้
นะครับผม จากนครพนม
สวัสดีค่ะ